คนนี้ชื่อกล้วย เขากำลังกินทาโร่เส้นอยู่เห็นไหมนี่ ทาโร่เส้น เจ็บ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 ซูมหน่อยค่ะเจ็บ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 ตัวนี้คุณผู้หญิงชื่อชันนี่ น้องชันนี่
กินไหม
ชูกาไลเดอร์ ตอนนี้เอา
ไหน
เอาให้มันอยู่ในเต็นท์
ช้า ช้าช้า ช้าช้า
เต็นท์แบบเต็นท์คนเลยอะ
เตี้ย
มีที่ปั่น กุ๊ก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 ให้ดูเต็นท์ข้างนอกก่อน แสดงเป็นไง
ช้าช้า
ลงทุนมากน่ารักดูจำจำซูมหน้าหน่อยครับ อืมเราฟุดฟุด
อ่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ช้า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  ช้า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 
มอง อะไรวะ หมามิ
ช้ามาก
หมามิ บายบาย